เรามาดูความหมาย ของเลือดชิด กับข้ามสายพันธุ์นะครับ เลือดชิด ก็ ชื่อเขาบอกว่าเลือดชิด นะครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ลูกหลานเหลนโหลน นะครับ วงวันญาติเครือกันนะครับ มาผสมกัน จุดมุ่งหมายก็ไม่ให้สาย หายไปไหนไม่ให้ความเก่งหายไปไหน นี่แหละครับเลือดชิด นะครับ มีทั้งผลดีผลเสีย นะครับผลดีก็ นะครับไก่อาจจะเก่งเหมือนพ่อหรือไม่เก่งก็พ่อ นะครับก็เลือกเอานะครับก็ไปคัดเอา นะครับ ส่วนผลเสีย การ เลี้ยงยากทำให้ไก่ ยิ่งนานไปนะครับยิ่งนานๆไปนี่จะทำให้ไก่เลี้ยงยาก นะครับอาจจะมี นะครับผิดปกติคือปีกโวอย่างเงี้ยปีกโว ไอ้ หงอนบอปีกโว นะครับแข้งขา คือความผิดปกติของร่างกายนะครับมันอาจจะมีมากกว่า นะครับถ้าเป็น เลือดชิดนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ การแพ้อากาศง่าย นะครับเลี้ยงตอนที่เป็นเด็กๆเลี้ยงยาก นะครับในลักษณะนี้นะครับ เจออากาศฝนตกหน่อยเนี่ย อากาศเย็นหน่อยเนี่ยก็ป่วยแล้ว นะครับ สำหรับ ข้ามสายพันธุ์นะครับ การเพาะแบบข้ามสายพันธุ์ ผสมนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต่อยอดนะครับที่เขาบอกว่าต่อยอดต่อยอดนะครับก็คือ เอาแต่ละสายพันธุ์นะครับ เก่งบวกเก่งบวกเก่ง นะครับเราเห็นบ้านนั้นเก่งเห็นตัวนี้เก่งสายนั้นเก่งเอามาผสมกันเอามาผสมกับไก่เราไก่เราก็เก่ง นะครับ เขาเรียกว่านำไปต่อยอด เก่งบวกเก่งก็จะได้ double เก่งจะได้เก่งอีกนะครับแต่ก็ต้องมีข้อเสียเหมือนกันข้อเสียก็อาจจะเป็น จุด ของร่างกายนะครับของสรีระบางอย่างเช่นขนเนี่ยขนกรอบง่ายเนี่ย เล็บหักง่าย เดือยหักง่ายเปาะง่ายหลุดง่าย คือปากหลุดง่ายมันเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้องถ้าไก่ข้ามสายพันธุ์เนี่ย มันจะมีเกี่ยวกับสรีระบางอย่างนะครับที่ทำให้ นะครับมันสูญเสียไปนะครับ มีข้อดีข้อเสียไปนะครับข้อดีก็มีข้อเสียก็มี เช่นเดียวกับ เลือดชิดเหมือนกัน ลักษณะนี้นะครับพี่น้องนี่คือความแตกต่างระหว่าง เลือดชิด กับต่อยอด ต่อยอดคือข้ามสายพันธุ์ เลือดชิดก็วงวาน นะครับญาติเครือกัน วงวานญาติเครือ ญาติพี่น้องกันนะครับผสมกัน นะครับ ต่างสายพันธุ์ ต่อยอดนี่คือต่างสายพันธุ์ นะครับ เก่งบอกเก่ง คนนั้นว่าตัวนั้นเก่ง คนนี้ว่าตัวนี้เก่ง เราเห็นว่าเก่ง จับมาผสมกัน เรียกว่าต่อยอด หรือ นะครับ ผสมแบบข้ามสายพันธุ์